ครับ สวัสดีครับ ชาว W Zone TV ครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นเทปพิเศษนะ ไม่รู้อารมณ์ไหนคิดถึงผู้ชายคนนี้ครับ ผู้ชายที่หน้าตา
ครับสวัสดีครับผม
หล่อเหลากันอ้วนอ้วน
อ้วนครับ วิรยุทธ์ธรรมสัจจานันท์ใน Facebook
ครับ เนาะ ก็วันนี้อยากจะมาทราบ ประวัติแล้วก็ชีวิตการทำงานแล้วก็ที่มาที่ไปเนาะโค้ชอ้วนเนาะว่า
ครับผม
ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้แล้วก็เข้ามาได้ยังไง เอาเบื้องต้นก่อนเลยว่าโค้ชอ้วนชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ชื่อจริงชื่อจีรยุทธ์เงินพภาครับ
อินทภาเนาะ
ครับผม
แล้วเข้ามาวงการนี้ยังไงเริ่มแรกเลยครับ เข้ามาได้ยังไง
เริ่มแรกก็คือตั้งแต่สมัยฟุตบอลโปรเฟสชั่นลีกตั้งแต่ช่วง
เล่าให้ฟังหน่อย
ประมาณสัก ตั้งแต่ปี447ที่ผมเริ่มดูครั้งแรก สมัยก่อนก็ดูธรรมดาพี่ก็คือ
ครับ
ดูไปเรื่อยๆ
ครับ
ดูไปเหมือนว่าเป็นวันพักผ่อนอ่ะคือเราไม่ได้ซีเรียสผลแพ้ชนะตอนนั้นคือ คนดูก็จาก50จาก100จาก200 300มันก็เยอะขึ้นอย่างทุกวันนี้แล้วก็สมัยก่อนคือดูบอล มันเป็นอะไรที่มีความสุข หนึ่งอาทิตย์เราจะได้ดูบอล สนุกสนุกไปเจอเพื่อนฝูงไปเจอคนที่เราไม่เคยรู้จัก ไปเจอตั้งแต่อาชีพตั้งแต่สามล้อยันระดับนายพันนายพลเขาคุยกับเราหมดเขาไม่มีการแบบว่ามาแบ่งแยกว่าเฮ้ยกูนายพันนะ
ครับ
กูไม่คุยกับพวกมึงแต่จริงๆแล้วคือฟุตบอลนี่ทำให้คนทุกระดับเป็นเพื่อนกันได้หมด
อืม
ไม่ว่าจะเป็น
อืม
เพื่อนเป็นหมอก็เคยมีนะครับพี่แฟนเป็นพยาบาลก็เคยมีแต่ตอนนี้เลิกกันแล้วก็
ครับ เลิกเลย
ดูมาเยอะก็ ยุคโปรลีกก็มาจะเข้ามารู้จักกับพี่เตี้ย Skinhead อยู่ช่วงตอนที่
<laughs> กบครับไม่ใช่เตี้ย
เอาพี่กบ
กบสกินเฮด
พี่กบ Skinhead ก็คือจะมารู้จักกับแก ช่วงปี50 ก่อนหน้านั้นคือรู้จักและเคยเห็นแก
ครับ
ตัวเตี้ยๆยืนเชียร์ยืนอะไรแต่เราก็ยังนั่งกินเบียร์เรายังไม่กล้าเข้าไปไหน แล้วก็ไปเจอกับแกที่สนามเทศบาลปากช่อง
ครับ
ในยุคของดิวิชั่น1ตอนนั้นก็เป็นอาจารย์ประสิทธิ์ เทศสูงเนินทำทีมก็ ตกชั้น เราก็ไม่อะไรเราก็เห็นเฮ้ยพี่คนนี้แม่งเชียร์นะเห็นพี่กบเชียร์เราทำไงเราจะอยากเข้าไปเชียร์บ้างทำไงเราก็เป็นคนตีกลองเป็นด้วยเราก็เฮ้ยพี่ผมอยากเข้าเชียร์เราก็ไปเดินเข้าไปหาพี่กบนะ
ครับ
ที่ปากช่องแล้วที่ผมจำได้นะ
ใช่ใช่
ก็คือพี่กบก็บอกมาเข้ามาเลยก็ถ้าผมมีอะไรที่ไม่ดีในแฟนคลับนี้ก็ต้องโทษพี่กบ <laughs> คนชักชวนผมเข้ามา
เกี่ยวไหม
แต่ก่อนโหมันเป็นการดูฟุตบอลนะพี่กบผมว่า
มีความสุขเนาะ
มีความสุขคือเรามันไม่มี
ใช่
ขอบจำกัดแบบทุกวันเนี่ยคือมัน
อืมเชียร์มันเชียร์มัน
อยากกินอยากดื่มอยากเชียร์อยากด่า
จำได้ไหมสมัยก่อนเราไปดูบอลแล้ว เชียร์ข้างสนามแล้วลงไปก่อนนักเตะอะ <laughs> อย่างฮาแล้ว
ลงไปก่อนนักเตะวิ่งต้อนรับน้องใหม่วิ่งไปกราบสี่ทิศกลางสนามทีมเยือนอย่างเงี้ย
มันไม่มีแล้วมาก่อนนะ นั่นเด เออสนุก
นะครับบางทีก็
มันเหมือนครอบครัวเนาะสมัยก่อน
ถ้ายิงเข้าก็ แก้กางเกงอย่างเงี้ย คนดีๆไม่ค่อยทำกัน
โอ้ย
ที่ปากช่องเนี่ย
มันทำได้ตอนนั้นคนมันน้อยแต่นี่มันทำไม่ได้ครับ
ก็เดี๋ยวนี้ฟุตบอลนะพี่กบผมว่า
ครับ
มาถูกทางแล้วสำหรับคนดู
ใช่ไหม
ผมเพิ่งไปเจอนี่มาพี่กบไอเขาเปิดในวิทยุแต่มันไม่เกี่ยวฟุตบอลแต่พอคำพูดเนี่ย มันเกี่ยวอะ ผมเคยเห็นแฟนคลับบางคนพูดว่ากูรุ่นเก่า มึงรุ่นใหม่กูผู้เบิกที่จริงผมไม่อยากให้คิด
ครับ ครับ
อยากให้ลองไปเปิดพระราชดำรัสของในหลวงเมื่อ 4 ตุลา 2531 ท่านทรงตรัสไว้ว่า
ครับ
อย่าไปแบ่งแยก ว่าคนเขาเป็นคนรุ่นเก่าหรือเราเป็นคนรุ่นใหม่เพราะถ้าไม่มีคนรุ่นเก่า
ครับ
มันก็จะไม่มีคำว่ารุ่นใหม่ขึ้นมา ซึ่งถ้าไปฟังยาวๆจริงจะรู้ว่าเราอย่าไปคิดว่ากูรุ่นเก่าเว้ยกูรุ่นใหม่
ครับ
จะต้องไปทำตามกันจะต้องแยกกันกูจะต้องดีต้องดัง
ครับ
หน้าที่สมัยก่อนมาอย่างเดียวคือ 1มาดูบอล
ครับ
กินเบียร์ ตีกลองแค่นั้นจบ
ครับผม
มันก็มีแมตช์ที่สนุกมั่งแมตช์ที่นั่งร้องไห้กันบ้างนะที่
ใช่ใช่
อย่างแมตช์ที่เสมอนครพนมในบ้านนะสุดท้ายที่ถ้าเราชนะวันนั้นน่ะ
อืม
เราได้ไปแชมเปี้ยนลีก แต่เราดันไปเสมอก็มีพี่กบมานั่งร้องไห้กันเศร้านะ
โอ้พา ร้องไห้กันเศร้ากันเศร้ากัน อ่าลองโค้ชอ้วนลองเปรียบเทียบระหว่างแฟนบอลยุคที่เข้ามาใหม่ๆกับณวันนี้อ่ะเห็นความแตกต่างความเหมือนกันยังไงครับ
ถ้าความเหมือนนี่คือ มันคือจุดประสงค์คือมาเชียร์บอลเหมือนกันแล้วก็ เป็นวันที่อยากพักผ่อนอยากสนุกสนานแล้วก็ มา relax พาครอบครัวมาดูบอลมา มันก็มีทั้งเกมที่สนุกมั่งทุกข์มั่งเศร้ามั่งปนกันไปแต่ว่าส่วนที่แตกต่างนี่คือทุกวันนี้ที่ผมเห็นถ้าผมพูดไปแล้วไม่รู้ว่าแมวเพี้ยนจะเอาไปกินมาม่าหรือเปล่าก็คือ แตกกลุ่มแตกออกไป ไม่มีใครว่าคือทุกคนเนี่ยมันสามารถออกไปได้อยู่แล้วเพราะว่า อย่างโซน E เอยแบ็คลิสเอยแมวเพี้ยน อุลต้าเอย หรือกลุ่มใหม่ๆที่เกิดมาอย่างสีคิ้วด่านขุนทดเนี่ยผมยอมรับแมวเมืองกรุงแมวเมืองชน แมวเสริงสางคนบุรีผมดูแล้วว่าวันนี้ มันเยอะ
ครับ
แต่ทำไงเราจะทำให้มันนั่งเชียร์กันแบบ เป็นอันเดียวกัน
ครับ
ถึงเวลา โห่โห่พร้อมกัน เชียร์เชียร์พร้อมกัน แต่อาจจะมีบางเวลาที่เพลงแต่ละกลุ่มขึ้นแต่ละเพลงไม่เหมือนกันแต่ว่าอย่างเช่นก่อนเริ่มเกมนครราชสีมา FC เหมือนกัน
ครับ
จบเกมนครราชสีมา FC เหมือนกัน เราจะทำไงให้ไม่มีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มกันว่าเฮ้ยกลุ่มนู้นแม่ง คนน้อยเชียร์ไม่มันกลุ่มนี้คนเยอะ ไม่อยากเข้าไป เรามามองกลับใหม่ว่า
อืม
คุณเดินเข้าไปในสนาม 80 เนี่ยวันนี้มีบอลแข่ง คุณคือกลุ่มเชียร์กลุ่มเดียวทั้งหมด
อืม
ไม่มี W Zone ไม่มีโซน
ใช่
E ไม่มี Blacklist ไม่มี Cat Devil ไม่มีแมวเพี้ยน
ครับ
แมวเพี้ยนไม่มีได้ยิ่งดีนะถ้าเกิดประธานแมวเพี้ยนมองเปิดร้านเค้กทำเค้กเดี๋ยวดีละอย่าไปเกรียนมาก
เนี่ย
เดี๋ยววันหลังอย่าไปถล่มอิทมี
ครับ
ผมมองว่าฟุตบอลสมัยนี้ กองเชียร์สมัยนี้ดีกว่ามันเริ่มขยายวงกว้าง
ครับ
จากคนที่ไม่เคยดูอยากมาดูพอมาดูแล้วติด เหมือนครั้งแรกที่ผมเข้ามาดูแล้วยิ่งมาเจอพี่กบนี่เสพติดเลย
<chuckles> ขนาดนั้นเลย
ถ้าใครเคยจำได้สมัยลูกคนแรก ที่ปากช่องลูกคลอด ผมไม่อยู่
ใช่ไหม
ผมหนีไปดูบอล
หนีเมียหนีลูกมาใช่ไหม
กลับมาแม่ยายสั่งเลิกเลยบอกจะเลือกบอลหรือเลือกลูกผมตอบชัดเจนเลย เลือกบอล
<chuckles> แม่ยายไม่บ่นเลย
ไม่บ่นครับพี่ก็เหมือนพี่ไง แต่ก่อนพี่กินเหล้าผมกินอะไรกันสนุกสนานเดี๋ยวนี้พอพี่มีครอบครัวปุ๊บ
ก็เปลี่ยนไปเนาะ
พี่ก็เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเป็นคนดีละ
แต่ก่อนก็ขับรถคันเล็กๆแต่นี้ก็ขับรถสูงหน่อยต้องปีนขึ้น
อันนี้รถเมีย นี่รถเมีย
เอารถเมียมาขับก็ต้องปีนขึ้น
รถตัวเองน้องชายยืมอยู่ ครับ
แล้ว
ก็ครับ
ครับพี่พูดมาเลยพี่
ยังไงต่อ ณวันนี้โค้ชอ้วน ทำงานทำการเลยครับเล่าให้แฟน
ก็
W Zone TV ฟังนิดนึง
อันนี้ต้องขอขอบคุณเลยนะแฟนคลับก่อนที่ผมจะได้เข้ามาอยู่ทำงานในจุดนี้คือตอนนี้ผมก็ถ้า อยู่ในทีมแล้วเป็นเจ้าหน้าที่ทีมสวัสดิ์แคทของเรานี่แหละก็
ครับ
อยากขอบคุณแฟนบอลช่วงนั้นที่ตอนนั้นผมว่างงานแล้วช่วยผลักดันช่วยบอกกับโค้ชว่าน้องคนนี้นะมันรักฟุตบอลมันอยาก ช่วยทีม ก็ทางนั้นตอนนั้นก็ได้ รับความไว้วางใจจากโค้ชแมน
ครับ
ที่ให้โอกาสในการเข้ามาทำก็ ต้องขอขอบคุณพี่แมนเลยคนแรกที่พาเข้ามาแล้วก็แฟนคลับในยุคนั้น ก็ทุกวันนี้ก็จะพยายามทำเต็มที่ถ้ามีโอกาสก็จะเรียน ไม่แน่อีก10 ปีอาจจะเห็นผมพาสวัสดิ์แคทไป FC แชมเปี้ยนลีก
นี่รอดูนะครับ ครับโค้ชอ้วนฝากถึงแฟนบอลรุ่นใหม่ๆนี่เพิ่งเข้ามาดูได้ ไม่เท่าไหร่เนี่ยลองฝากถึงว่า
ครับ
ยังไงแล้วก็ฝากถึงเรื่องของแนวทางว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงไหม
ครับ คือสำหรับคนที่ใหม่ๆได้เข้ามาบางทีอาจจะเห็นว่าเฮ้ยกลุ่มนี้ตะโกนเชียร์ด่ากลุ่มนี้ เมาเหล้ากลุ่มนู้นจุดพลุควันกลุ่มนู้น ไม่ค่อยเชียร์ หน้าที่หลักของการมาดูบอล1ซื้อตั๋ว2เข้าไปนั่งดู คุณอยากด่าคุณด่าคุณอยากบ่นคุณบ่นในรูปเกม ผลสุดท้าย สิ่งสุดท้ายที่เหมือนกันกับทุกคนที่เข้ามาดูคืออยากเห็นทีมชนะ
ครับ
แต่ถ้าทีมแพ้ทุกคนสามารถบ่นได้ว่าได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ การ มาดูสวัสดิ์แคทหรือว่านครราชสีมา มาได้ FC ของเรา
ครับ
ประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า
ครับ
แล้วก็สิ่งสุดท้ายอยากจะฝากนะครับก็ตอนนี้ก็เปิดกิจการอยู่ที่
โอ้นี่นี่
สนาม 80 ก็เป็นซุ้มโค้กนะครับถ้าใครมาก็ ซุ้มที่ 10ก็จะ
อ่ะ ประชาสัมพันธ์ได้ครับ
มีร่มบาลิกนะครับก็มีเบียร์เย็นๆขายกระป๋องละ 40 บาท
อ๋อมีเบียร์นี่ นี่ครับเบียร์
เป็นช้างเอ็กพอร์ตนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆและที่สำคัญนะครับทุกเดือนจะมีจับแจกเสื้อของนักเตะ1 ตัว
โปรโมท ใช่ไหมครับ ครับ
ก็ใครที่มาอุดหนุนก็ได้นะครับเราก็จะจ้างมีแม่บ้านสโมสรมาช่วยขาย
อ๋อ ครับ
เพื่อสร้างรายได้ให้กับเขา
ครับ
ก็ พี่กบมีอะไรจะฝากอีกไหมครับ
ก็อีกนิดเดียวครับพูดถึงเกมวันนี้เราพบกับสระบุรีกับสระบุรี FC คิดว่า
ครับ
เป็นยังไงครับผลการแข่งขันนัดนี้
ถ้าถามผมนะตอนนี้แล้วด้วยศักยภาพของนักบอลกับโค้ชเคมเบเนี่ย กับทีมงานทุกคนผมเชื่อว่าวันนี้จะเป็นการล้างอาถรรพ์ระหว่างเรากับสระบุรีซึ่งเจอกันมา4 ครั้งเนี่ยเราแพ้ไป1เสมอ3ถือว่ายังไม่ชนะแล้วมันเป็นเกมที่สนุกเวลาเจอสระบุรี เป็นเกมเร็วเกมหนักแล้วก็ เกมรับดีทั้งคู่ แต่วันนี้ผมเชื่อว่าถ้าฟอร์มอย่างนี้กับ
ครับ
ฟอร์มสระบุรีนะที่แล้วผมเชื่อว่า 2-0 มีแน่นอนผลต่าง 2ลูกมีแน่นอน
2-0 มีแน่นอน ฟันธงใช่ไหมครับนี่
ครับ
ครับ
2-0 3-1 4-1 4-2 มีแน่นอน
ครับผม
แต่เกมนี้คือ2ลูกมีแน่นอน
สองมีนวล ครับก็ขอบคุณโค้ชอ้วนนะที่ให้สัมภาษณ์กับ W Zone TV ก็ไม่รู้อารมณ์ไหนก็คิดถึงโค้ชอ้วนก็เลยแวะมาเลยเห็นบ่ายนี้บ่ายสองกว่าๆเองครับก็ขอบคุณทางโค้ชอ้วนแล้วก็
ครับ ครับผม
ร้านชื่อร้านอะไรอีกทีนึงครับร้านอะไร
ร้านโคตรอ้วนเลยครับ
ครับร้านโค้ชอ้วนเนาะ
ครับเดินมาจะมีซุ้มวาลิก
ซุ้มที่อะไรครับเนี่ย
จะมีซุ้มที่10ครับจะมีร่มวาลิกอยู่หน้าซุ้ม
ซุ้มที่ ก็ฝากพี่น้องชาวฝูงแมวปีศาจด้วยนะครับชาว
ครับผม
W Zone ด้วย W Zone TV นะครับก็มาช่วยอุดหนุนอาชีพใหม่ของโค้ชอ้วนแต่ว่าก็ยังเป็นสตาฟ
เหมือนเดิมครับก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ครับก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับโค้ชอ้วนครับ
ครับผมขอบคุณมากครับเจอกันเทปหน้าครับผม
ครับครับครับขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ